ก็ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศร้อนชื้นนะครับ มีฝนตกเยอะ แล้วก็โครงสร้างของบ้านของอาคารในประเทศเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับการเข้ามาบุกรุกเข้ามาอาศัยของปลวก การกำจัดปลวกในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆ 2 แบบ นะครับ แบบแรกก็คือวิธีการใช้เคมีการเจาะพื้น นะครับ แบบที่ 2 จะเป็นการใช้เหยื่อ นะครับเพื่อล่อปลวกเข้ามาแล้วก็กำจัด ซึ่งการที่เราเจาะพื้นและอัดน้ำยาลงไปทุกๆเมตรเนี่ยในบางครั้งมันก็ตอบได้ยาก ว่าน้ำยาที่เราอัดลงไปเนี่ยมันสามารถกระจายตัวได้ทั่วถึงแค่ไหน ทำให้บริษัททราบถึงปัญหาจุดแข็งและก็จุดอ่อนต่างๆในการให้บริการ นั่นจึงเป็นสิ่งที่นำมาให้บริษัทเนี่ย พัฒนาคิดค้นนวัตกรรมใหม่ ในการยกระดับบริการกำจัดปลวก นวัตกรรมตัวนี้มีชื่อเรียกว่า KingFoam นวัตกรรมการอัดเคมีในรูปแบบใหม่ นะครับจากเดิมที่เป็นของเหลวเนี่ย KingFoam อันนี้คือการ อัดในรูปแบบของโฟมสามมิตินะครับซึ่งมันจะสามารถแทรกซ้อนไปได้ทั่วถึงทุกซอกทุกมุม มันจะสามารถกระจายไปได้ซ้ายขวาหน้าหลังและขึ้นบนด้วย มันจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องรูในการเจาะพื้น จากเดิมที่ต้องเจาะ 16 รู 17 รูต่อห้องเนี่ยเราเจาะเหลือแค่รูเดียว เราจะมีระบบในการเก็บฝุ่นในขณะเจาะนะครับซึ่งจะช่วยลดปริมาณการฟุ้งกระจายของฝุ่นในบ้านลูกค้าได้เป็นอย่างดี ซึ่งเมื่อทำงานร่วมกับระบบ KISS ที่ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยจะทำให้ผู้รับบริการสามารถ ได้รับ report ได้รับรายงานแบบ real time ในสมาร์ทโฟนของท่าน ระบบ KISS เนี่ยเป็นระบบที่จะเข้ามาควบคุมการทำงานของ KingFoam โดยที่คอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวควบคุมคำนวณ ระยะเวลาปริมาณที่ใช้ในการอัดเคมี เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะมั่นใจได้ว่าขั้นตอนการทำงานและ report ที่ลูกค้าได้รับเนี่ยเชื่อถือได้และก็ถูกต้อง นอกจากเราจะมีการทดลองพัฒนาวิธีการพัฒนาอุปกรณ์ในห้องปฏิบัติการห้องแลบแล้วเนี่ยเรายังให้ความสำคัญกับการอบรมพนักงาน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพนักงานที่ไปบริการที่บ้านลูกค้าเนี่ย มีความรู้มีประสิทธิภาพสูงสุด จากประสบการณ์ในการให้บริการมามากกว่า 40 ปี บริษัท King Service Center มีความพร้อมทั้งในด้านเทคโนโลยีและบุคลากรในการให้บริการ เราจะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อคุณภาพบริการที่ดีที่สุด